ข่าวจากกระทรวงการคลัง เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ย้ำสถานะนี้โปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชี สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ยังตามติดมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ช่วงท้ายเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยของพวกเรานะครับ ไปดูกันครับว่ามีข่าวล่าสุดอะไรออกมาบ้างจากมาตรการเยียวยาครั้งนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดด้วยตนเองได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันซึ่งตรวจสอบสถานะเป็นปุ่มสีเทานะครับซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดเพราะจะมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายและลดการเผชิญความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆเช่นหากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดในกรณีนี้โปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ขณะเดียวกันหากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามหากไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองจะพบข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์พร้อมระบุเหตุผลซึ่งหากไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ซึ่งปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์จะเป็นปุ่มสีม่วงนะครับทั้งนี้กระทรวงการคลังได้กำหนดปิดรับยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Bright Today นี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดที่ออกมาจากกระทรวงการคลังนะครับขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์รีบตรวจสอบสถานะตัวเองด่วนเลยนะครับก่อนที่จะหมดเขตในการยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ก่อนเวลาเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับ ฝากแชร์ข่าวนี้ให้กับอีกหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับและฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ